สำหรับคำว่าตัวเอกหรือพระเอก แวบแรกนะไม่ว่าใครเมื่อได้ยินคำนี้ ก็จะต้องนึกถึงคอนเซปต์ของตัวละครที่มีความเป็นคนดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม หรือตัวแทนของความถูกต้องอะไรเป็นต้น เพราะตั้งแต่ในสมัยเด็กพวกเราก็มักจะได้รับการปลูกฝังจากสื่อต่างๆ เกี่ยวกับค่านิยมของความดีความถูกต้องอะไรเป็นสิ่งที่ควรอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรมาโดยตลอด มันจึงทำให้ภาพลักษณ์ของสิ่งที่เรียกว่าตัวเอกไม่ก็พระเอกภายในหนังซีรีส์หรือแอนิเมชันในยุคก่อนก็มักจะเป็นตัวละครที่มีความเป็นคนดี เป็นคนที่รักในความยุติธรรม เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กภายในยุคนั้นที่จะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต แต่เมื่อเราโตขึ้นพวกเราก็น่าจะรู้เนอะว่าโลกใบนี้มันก็ไม่ได้แบ่งเป็นสีขาวสีดำมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าสีเทาอยู่ และสำหรับในโลกของ videogame คำว่าตัวเอกในบางครั้งมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องเป็นคนดีเสมอไป หน้าที่หลักของตัวเอกในโลก videogame ส่วนมากพวกเขาก็จะมีหน้าที่ในการเป็นสื่อกลาง เพื่อใช้สำหรับการถ่ายทอดมุมมองและการเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ทางผู้สร้างผลงานอยากที่จะสื่อสารกับผู้เล่น ด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้อุดมการณ์ของตัวละครเอกภายในหลายเกม จึงมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป ไม่ได้ถูกจำกัดเอาไว้ด้วยคอนเซปต์อย่างใดอย่างหนึ่ง ความเปิดกว้างในจุดนี้มันก็เลยทำให้ในบางครั้ง พวกเราจึงมีโอกาสได้พบเจอกับตัวละครเอก จากบางเกมที่ในตอนแรกพวกเราก็อาจจะไม่ได้สังเกต แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจผู้เล่นอย่างเราแบบเอ๊ะ หรือวายร้ายที่แท้จริงของเกมนี้มันจะไม่ใช่พวกบอสที่เราปราบไป แต่มันจะเป็นตัวเราที่ผู้เล่นควบคุมเองนี่แหละ และภายในวันนี้ผม VERSE CODE จึงอยากที่จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกที่ดันก็กลายเป็นวายร้ายที่แท้จริงของเกมซะเอง แล้วก็เช่นเดิมครับเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็จะมีการเปิดเผยเรื่องราวสำคัญของแต่ละเกม ที่ผมจะนำมาแชร์ภายในคลิปนี้ด้วยนะ ส่วนจะมีตัวเอกคนไหนและมาจากเกมอะไรบ้าง พวกเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปกันได้เลยดีกว่า อาร์เธอร์ มอร์แกนจาก Red Dead Redemption 2 ถ้าจะให้ว่ากันตามตรง Red Dead Redemption ทั้งสองภาคก็จะมีธีมที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการไถ่บาปของตัวเอกเหมือนกัน แถมภายในเกมก็จะมีการชูโรงใช้ระบบให้ผู้เล่นอย่างเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวละครเอกเดินอยู่บนเส้นทางของความเป็นพ่อพระหรือไม่ก็เป็นโจรใจโฉดไปเลย ผ่านการตัดสินใจต่างๆ ตลอดการเล่นที่มันก็จะส่งผลไปยังท่าทีของพวก NPC ส่วนในภาค 2 มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเข้ามานิดนึง นั่นก็คือการที่ภายในภาค 2 การตัดสินใจสิ่งต่างๆของเราภายในเกม มันจะไม่ได้ส่งผลกับเพียงแค่ค่าชื่อเสียง แต่มันยังรวมไปถึงตอนจบที่ผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้รับแตกต่างกันออกไป อย่างไรก็ตามถึงตัวเกมจะให้อิสระผู้เล่นอย่างเรา ในการกำหนดว่าตัวละครเอกของเกมทั้งสองภาค จะมีพัฒนาการตัวละครไปในทิศทางไหน ทว่าต่อให้เราทำตัวเป็นคนดียังไงซะ ตัวเกมมันก็ได้เซตภูมิหลังให้กับตัวเอกของทั้งสองภาค ให้พวกเขาเป็นอาชญากรนอกกฎหมายเหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นภารกิจส่วนใหญ่ภายในเกมมันจึงหนีไม่พ้นการสร้างความวุ่นวาย การก่อความไม่สงบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล้น การชิงทรัพย์ หรือการทะเลาะวิวาทกันระหว่างแก๊ง มันก็เลยทำให้ภายในตัวเกมภาค 2 เนื้อเรื่องส่วนใหญ่มันจึงถูกผลักดันจากการที่ตัวเอกของภาคอย่างอาร์เธอร์มอร์แกนและพรรคพวกของเขา ก็กำลังอยู่ในระหว่างการหลบหนีการตามล่าจากพวกผู้รักษากฎหมาย แม้ในช่วงท้ายเกมมันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละครอาร์เธอร์มอร์แกนทำให้เขาย้อนกลับมานึกถึงสิ่งต่างๆที่เขาได้เคยทำเอาไว้ในอดีต ส่งผลให้อาร์เธอร์ก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในช่วงวาระสุดท้ายของเขา ไปกับการไถ่บาปและช่วยเหลือผู้อื่น เพียงแค่กว่าที่มันจะมาถึงจุดที่ตัวละครอาร์เธอร์มอร์แกนเขาจะคิดได้ ก่อนหน้านั้นอาร์เธอร์และแก๊งของเขานี่ก็คือไปก่อเรื่องเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฉากยิงกันกลางเมือง การไปปล้นธนาคารที่ใหญ่ที่สุด ไหนมันจะยังมีพวก quest ยิบย่อยที่ให้เราไปกระทืบคนนู้นกระทืบคนนี้ที ตามไปทวงเงินจากลูกหนี้ทั้งที่เขาก็บอกว่าในตอนนี้เขาป่วยและไม่มีเงินแล้ว รวมไปถึงการไปแหยมกับพวกผู้รักษากฎหมายตลอดทั้งเกม ถึงเรื่องราวการกลับตัวกลับใจของอาร์เธอร์มอร์แกนมันน่าจะนับเป็นหนึ่งใน arc การ redemption ของตัวละครในโลก videogame ที่มีความน่าจดจำมากที่สุดอีกหนึ่งตัวละคร แต่ความจริงมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะว่าก่อนที่อาร์เธอร์มอร์แกนของเราเขาจะหยุดเขาก็เคยเป็นโจรที่โคตรสุดมาก่อน
Maybe when your mother's finished mourning your father, I'll keep her in black on your behalf.
เทรเวอร์ ฟิลิปจาก Grand Theft Auto V นอกจาก Red Dead Redemption ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีอยู่หลายเกมเลยนะ อย่าง Saints Row ที่ให้เราสวมบทเป็นแก๊งโจ๋ป่วนเมือง ไม่ก็มาเฟีย ที่ก็ตามชื่อครับ ให้เราเล่นเป็นมาเฟียไต่เต้าในวงการมืด เพียงแค่ถ้าจะให้เราพูดถึงบิดาของเกมแนวนี้ มันก็ย่อมจะต้องเป็น Grand Theft Auto หรือ GTA อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา โดยตัวเอกของเกมในแฟรนไชส์นี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาชญากรที่มีเหตุผลแตกต่างกันออกไป และถ้าจะให้ผมเลือกมาหนึ่งคนที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีความสุดเป็นตัวตึงที่สุดในแฟรนไชส์ก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างเทรเวอร์จากเกมภาคที่ 5 เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าทางทีมงานน่าจะสร้างขึ้นมาให้เป็นร่างอวตารของความโกลาหล เป็นภาพสะท้อนของผู้เล่นในเกมแนว Open World และเมื่อนำไปเทียบกับตัวละครเอกร่วมอย่างไมเคิลและแฟรงคินพวกเราก็จะเห็นได้แบบชัดๆ character ของเทรเวอร์มันหลุดโลกกว่าอีก 2 ตัวละครที่เหลืออย่างเห็นได้ชัด เขานั้นเป็นตัวละครที่ทั้งหยาบคาย เจ้าอารมณ์ ใช้กำลังในการแก้ปัญหา อยากจะทำอะไรก็ทำเลย ราวกับว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดพี่แกเอาไว้ได้คำว่ากฎหมายสำหรับเทรเวอร์มันราวกับเป็นเพียงแค่หนังสือเล่มหนึ่งอะที่คนอย่างเขาไม่คิดจะเปิดอ่านมาด้วยซ้ำสำหรับผมเทรเวอร์จึงน่าจะเป็นตัวละครที่เหมาะสมกับการเป็นตัวเอกในแฟรนไชส์ของเกมที่มีความเป็น Open World แบบ GTA มากที่สุด คือถ้าในโลกความจริงของเรามีคนแบบเทรเวอร์ ผมเชื่อเลยเมืองนั้นคงหาความสงบสุขได้ยาก คือมีอะไรขัดใจนิดอะไรขัดใจหน่อยก็พร้อมบวกตลอด
Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy.
โจเอลจาก The Last of Us ก็ตามที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อน The Last of Us ก็จะเป็นเกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักขนของเถื่อนนามว่าโจเอล ที่ก็จะต้องพาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลลี่ ไปส่งให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเพื่อทำการสกัดเอาภูมิคุ้มกันของเธอไปสร้างเป็นยาวัคซีน เพื่อให้มนุษยชาติหลุดพ้นจากความหวาดกลัวเชื้อคอร์ดิเซปและผู้ติดเชื้อของมัน แม้ในตอนแรกโจเอลจะดูมีท่าทีไม่ได้สนใจอะไรใยดีเอลลี่มากนัก เพียงแค่อยากจะทำงานที่รับมาให้มันจบๆไปทว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็ยิ่งแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาทั้งสองคนคอยระวังหลังให้กันช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่วางเอาไว้ ก่อนที่โจเอลก็จะมารู้ความจริงเอาทีหลัง เกี่ยวกับเรื่องราคาที่พวกเขาต้องจ่ายเพื่อให้ได้วัคซีนมา มันก็คือชีวิตของเอลลี่ คือแน่นอนครับในช่วงต้นเกมมันได้มีการทำให้เราได้เห็นกันแล้วว่าในช่วงตอนที่การแพร่ระบาดมันเกิดขึ้นใหม่ๆ โจเอลได้สูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาไปตลอดกาลจนทำให้นับตั้งแต่นั้นโจเอลก็กลายเป็นคนที่เก็บตัวและพยายามที่จะไม่สานสัมพันธ์กับใคร คือถ้าเกิดมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องปากเรื่องท้อง การที่โจเอลจะเปิดใจให้กับใครมันก็เป็นเรื่องที่ยากเอามากๆจนได้มาเจอกับน้องเอลลี่นี่แหละครับที่ทำให้โจเอลก็เปิดใจ และเริ่มมองเอลลี่เปรียบเสมือนกับลูกสาวของเขาการที่ได้รู้ว่าชีวิตของเธอคือสิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อได้วัคซีน ในมุมมองของโจเอลที่เคยเสียลูกสาวไปแล้วครั้งหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทนเห็นได้อีกครั้ง ในตอนท้ายเกมโจเอลจึงได้ทำการกำจัดทุกคนที่มาขวางทางเขาและช่วยเอลลี่กลับไป พร้อมกับเป็นการปิดโอกาสในการสร้างวัคซีนให้กับมนุษยชาติอีกนับล้านล้านคนไปอย่างถาวร ยิ่งพอมาในภาค 2 ที่พวกเราจะมีโอกาสได้เห็นมุมมองของตัวละครอื่นๆที่เป็นคนนอก ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับตัวเอกทั้งสองคนเหมือนพวกเรา มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำมากเลยนะว่าสิ่งที่โจเอลทำลงไป มันเป็นการตัดสินใจที่เห็นแก่ตัวขนาดไหน เพราะการกระทำของโจเอลมันก็ไม่ใช่เพียงแค่การช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแต่มันคือการทิ้งโอกาสที่จะช่วยเหลืออีกหลายล้านชีวิต ไหนจะเป็นการที่ในระหว่างทางโจเอลก็ได้ทำการสังหารผู้คนที่ได้มาขวางทางเขาอย่างเลือดเย็นไปมากมายแถมคนพวกนี้พวกเขาก็ไม่ใช่คนเลว พวกเขาเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่ยังไม่ละทิ้งความหวังในการสร้างทางรอดอย่างวัคซีนให้กับมนุษยชาติขึ้นมา พอเรามามองในมุมนี้มันก็ไม่แปลกนะที่คนนอกจะมองว่าโจเอลเป็นคนที่เป็นวายร้ายอย่างแท้จริง เป็นชายที่เห็นแก่ตัวที่สุดในโลกคนหนึ่ง
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.
I won't let you take her. This is our future. Think of all the lives we'll save.
เชจาก Assassin's Creed Rogue ภาค Rogue น่าจะเป็นภาคแรกในแฟรนไชส์ของ Assassin's Creed เลยมั้งเท่าที่ผมจำได้นะ ว่ามันจะมีการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวเอกที่อยู่ฝั่งเทมพลาร์กับเรื่องราวของเช อดีตมือสังหารที่ได้หันหลังให้กับองค์กรของตน หลังจากที่เขาได้รับรู้ถึงด้านมืดภายในภาคีสังหารที่สามารถสละชีวิตของผู้คนบริสุทธิ์เพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างเลือดเย็น โดยประเด็นที่ทำให้ผมมองเชเป็นวายร้ายของภาคนะ มันก็ไม่ใช่การที่อุดมการณ์ของเขามันย้ายจากฝั่ง Assassin ไปอยู่กับ Templar แต่มันคือฉากจบในช่วงท้ายของเกมที่เชได้ไปสังหารคนคนหนึ่ง และสำหรับผมที่เคยเล่นภาค Unity มาก่อนที่จะเล่นภาค Rogue ก็จะเพิ่งมารู้ว่าฉากจบของภาค Rogue กับฉากเปิดเรื่องของภาค Unity มันคือเหตุการณ์เดียวกัน เป็นเหตุการณ์ที่พ่อของตัวเอกในภาค Unity อย่างอาโนก็โดนใครไม่รู้มาลอบสังหาร ซึ่งในตอนจบของภาค Rogue มันก็จะมาเฉลย คนที่เป็นคนฆ่าพ่อของอาโนก็คือไอ้เชนี่แหละ เป็น moment ที่พอผมเล่นแล้วผมเองก็อึนๆเหมือนกันนะ ตัวเอกของเราในภาคนี้แม่งคือคนที่เป็นวายร้ายฆ่าพ่อของเราในภาคหน้าเหรอวะเนี่ย
You're the traitor.
เคโทสจาก God of War เคโทสสำหรับผมถือเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการเกม ทั้งการที่เขาจะต้องตกอยู่ภายในวังวนแห่งการล้างแค้น ถูกพวกเทพหลอกใช้กันไปหลอกใช้กันมา ไหนจะถูกแอริสวางอุบายจนทำให้เขาเผลอสังหารลูกและภรรยาของตัวเองไปโดยไม่ตั้งใจ แถมมันก็ทำให้เหตุการณ์นี้มากลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาอยู่ในเกมแทบทุกภาค ความสูญเสียเหล่านี้มันก็เลยเกิดกลายเป็นมหากาพย์โลนซ่าล้างบางเทพอย่างที่พวกเราคุ้นเคยกันโดยเป้าหมายสูงสุดในช่วงแรกของเคโทสมันก็จะเป็นการล้างแค้นแอริสนั่นแหละ ที่มันก็เป็นคนหลอกให้เขาไปฆ่าลูกเมียของตัวเอง เพียงแค่พอไปไปมาๆด้วยความที่เกมมันขายได้นะ เป้าหมายของเคโทสในภาคหลังๆ มันจึงไม่ใช่เพียงแค่การล้างแค้นส่วนตัวกับเทพองค์ใดองค์หนึ่งอีกต่อไป แต่มันคือการล้างบางพวกเทพทั้งหมดเพื่อให้พวกมันชดใช้กับสิ่งที่มันทำกับเขา อย่างไรก็ตามเคโทสก็ไม่ได้ถูกวางเอาไว้ให้เป็นตัวละครแนวฮีโร่ที่จะมาปลดปล่อยผู้คนจากยุคสมัยของทวยเทพมิหนำซ้ำนะครับ การที่เคโทสไปไล่เชือดพวกเทพแบบนี้เนี่ย มันกลับทำให้สมดุลต่างๆของโลกเกิดการพังทลายลงซะมากกว่า แต่ถึงจะรู้แบบนั้นเครโทสก็ไม่สน เขาจะขอล้างแค้นพวกเทพก่อน โลกจะเป็นยังไงช่างแม่ง และในระหว่างการเดินทางล้างบางพวกเทพของเคโทส มันก็มีหลายตัวละครนะที่อยู่เฉยๆไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับปัญหาในครั้งนี้ จู่ๆปัญหาอย่างเคโทสเนี่ยมันกลับเดินมาหาพวกเขาเองทำให้กว่าที่เคโทสจะสามารถกำราบซุสลงได้ ในระหว่างทางมันก็มีตัวละครที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรนะ เพียงแค่บังเอิญมาขวางทางของพี่เคโทสเขา ชะตากรรมของพวกเขามันก็เลยขาดทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ดีๆ จู่ๆปัญหาอย่างเคโทสมาเคาะประตูถึงบ้าน แล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปหน่อยก่อนที่เคโทสจะมาตาสว่าง ในช่วงที่เขายังคงรับใช้เทพแอริสเพื่อแลกกับพลังอำนาจ ตอนนั้นแอริสก็ได้สั่งให้เคโทสที่หน้ามืดตามัวไปสังหารผู้บริสุทธิ์อยู่ไม่น้อย ดังนั้นต่อให้ในช่วงสองภาคหลังเครโทสเขาจะมีความเป็นพ่อคนมากขึ้นหลังจากที่เขามีน้องบอย แต่กว่าจะมีวันนี้ได้เครโทสเขาก็ถือเป็นตัวละครที่สุดจริงครับ สังเวยชีวิตของผู้คนและทวยเทพไปมากมายเพื่อการล้างแค้นของตัวเอง
It is not over.
The gods will pay for this.
เจมส์ซันเดอร์แลนด์จาก Silent Hill 2 ตัวเอกจากเกมแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยาที่มีความโด่งดังมากที่สุด แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาครีเมคที่ออกมา มันจะยังคงสุดยอดเหมือนกับต้นฉบับหรือเปล่า โดยเรื่องราวของ Silent Hill 2 มันก็จะเริ่มต้นจากการที่ตัวเอกอย่างเจมส์ซันเดอร์แลนด์ได้เดินทางมายังเมือง Silent Hill หลังจากที่เขาได้รับจดหมายจากแมรี่ภรรยาผู้ล่วงลับของเขาซึ่งตัวเกมก็จะได้มีการบอกว่าแมรี่เนี่ยเธอได้เสียชีวิตจากโรคร้ายไปแล้วเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนนะ แล้วจู่ๆไอ้เจ้าจดหมายที่มีลายมือของแมรี่มันก็ถูกส่งมาหาเจมส์พร้อมกับบอกว่าเธอจะรอเขาอยู่ในสถานที่พิเศษของทั้งคู่ในเมือง Silent Hill เจมส์ก็เลยจำเป็นต้องเดินทางมายังเมืองอาถรรพ์แห่งนี้ ก่อนจะค้นพบว่าในตอนนี้เมือง Silent Hill มันกลายเป็นเมืองที่ไม่ได้สวยงามเหมือนกับครั้งล่าสุดที่เขามากับแมรี่ มันถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทั่วทุกบริเวณ มิหนำซ้ำก็ยังมีพวก monster อะไรก็ไม่รู้โผล่มาพยายามที่จะขัดขวางและทำร้ายเขาอยู่ตลอด จากนั้นในช่วงกลางๆค่อนไปยังช่วงท้าย มันก็จะค่อยมีการมาเฉลยนะว่าจริงๆแล้วภรรยาของเจมส์เธอไม่ได้เสียชีวิตจากโรคที่เธอเป็น แต่เธอจะเป็นคนขอให้เจมส์ลงมือปลดปล่อยเธอจากความทรมานของโรคนี้ด้วยมือของเขา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็เลยทำให้ภายในจิตใต้สำนึกของเจมส์ก็จะมีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำกับแมรี่ลงไป แล้วเมื่อเขาเดินทางไปยัง Silent Hill กลไกของเมืองอาถรรพ์ก็ได้เริ่มตอบสนองกับสภาพจิตใจอันบอบช้ำของเจมส์พร้อมกับสร้างพวก monster ที่เกิดขึ้นมาจากภาพสะท้อนของความรู้สึกผิด รวมถึงความปรารถนาอันดำมืดที่อยู่ภายในจิตใจของเจมส์มาโดยตลอด เนื้อเรื่องของเกม Silent Hill 2 มันจะไม่ได้มีการโทษเจมส์ซันเดอร์แลนด์แบบตรงๆว่าเขาคือคนเลวนะ เขาคือคนที่จบชีวิตของภรรยา คือบริบทในส่วนนี้มันก็ขึ้นกับการตัดสินใจของผู้เล่นด้วยแหละ ว่าสุดท้ายพวกเราจะบังคับตัวละครนี้ให้ไปได้ตอนจบแบบไหนกัน ทว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากแบบมั่นใจมากที่สุด ก็คือตามเทคนิคบอสหรือวายร้ายหลักตัวจริงที่เราต้องเผชิญหน้าด้วย มันก็ไม่ใช่พวก monster อย่างพวก Pyramid Head นะ แต่มันคือจิตใจอันบอบช้ำและความรู้สึกผิดของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ตัวเอกของเราเองนี่แหละ ที่ทำให้พวก monster เหล่านี้มันเกิดขึ้นมา
But that's all over now. I know the truth. Now it's time to end this.
มาร์ติน วอลเกอร์จาก Spec Ops The Line เกมที่มีการเปิดมาด้วยธีมเรื่องแนวหนังแอคชั่นที่มีตัวละครเอกเป็นทหาร เมื่อมาร์ติน วอลเกอร์และหน่วยของเขาก็ได้รับภารกิจมาให้เข้าแทรกซึมไปยังเมืองดูไบเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตหลังจากเหตุการณ์ที่เมืองดูไบก็โดนพายุทะเลทรายถล่มจนทำให้เมืองของพวกเขาก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ซึ่งก่อนหน้าที่หน่วยของมาร์ตินจะมาถึงทางสหรัฐก็ได้มีการส่งทหารหน่วยหนึ่งมาก่อนแล้ว เพียงแค่พวกเขาเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ กลุ่มของมาร์ตินจึงถูกส่งมาที่หลังเพื่อให้ความช่วยเหลือพวกเขาไปพร้อมกับการค้นหาผู้รอดชีวิต ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าในตอนแรกเกมนี้มันจะเปิดเรื่องมาด้วยสูตรสำเร็จแบบหนังแอคชั่นที่มีตัวเอกเป็นทหาร ตัวละครมาร์ตินวอลเกอร์จึงมาพร้อมกับอุดมการณ์ที่อยากจะเป็นฮีโร่อยากจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด แม้สถานการณ์ในตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับภารกิจที่พวกเขาได้รับมอบหมายมาเลยก็ตาม แต่การยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ถือเป็นคุณสมบัติหนึ่งอย่างของการเป็นฮีโร่ มาร์ตินและหน่วยของเขาจึงต้องเข้าไปพัวพันกับปัญหาความขัดแย้งภายในของเมืองดูไบโดยไม่จำเป็น จนนำมาสู่ความอิบอายกันแบบทั่วถึงนะครับ เพราะความอยากเป็นฮีโร่ของมาร์ติน มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ภายในดูไบมันยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นไปอีก ความอยากเป็นวีรบุรุษของมาร์ตินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง การด่วนสรุปเกินเหตุของมาร์ตินก็เลยนำมาสู่การสังเวยชีวิตของผู้คนบริสุทธิ์เป็นจำนวนมาก และถ้ามันยังเลวร้ายไม่พอในเวลาต่อมา มาร์ตินและหน่วยของเขาก็ยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แหล่งน้ำเพียงจุดเดียวของเมืองถูกทำลาย เมื่อสูญเสียน้ำไปทำให้ในไม่ช้าผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ภายในเมืองก็คือน่าจะไม่รอดกันแน่ๆ เรียกได้ว่าสถานการณ์ของดูไบในตอนแรกมันก็แย่อยู่แล้วแหละ เพียงแค่พอมาร์ตินและหน่วยของเขามาถึงมันก็กลายเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ จากที่แย่ๆกันอยู่แล้วมันก็กลายเป็นวิบัติเลยครั้งนี้ แทนที่จะมาช่วยพวกเขากลายเป็นการการันตีขิดกันยกเมืองแทน
Gentlemen, welcome to Dubai. Welcome to Dubai, gentlemen. Gentlemen, welcome to Dubai.
อเล็กซ์ เมอร์เซอร์จาก Prototype Prototype ถือได้ว่าเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกโคตรเบียวเป็นอย่างมากในสมัยเด็ก เพราะตัวเราจะได้รับบทเป็นอเล็กซ์ เมอร์เซอร์ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้เป็นอาวุธสุดเฟี้ยว พร้อมกับการโลดแล่นไปยังแผนที่ในโลกเปิดขนาดย่อม คือสำหรับผม Prototype ในยุคนั้นมันโคตรจะเป็นเกมที่มีองค์ประกอบของสิ่งที่เด็กผู้ชายชอบเป็นอย่างมาก ตัวเอกหล่อเท่เช็ค พลังพิเศษเช็ค ความเป็นฮีโร่เช็ค สู้กับปีศาจเช็ค แถมยังเป็น open world อีก โอ้โห คอนเซปต์แบบนี้นะครับมันโคตรจะถูกใจผมเลย โดยเนื้อเรื่องของเกมก็คือการที่อเล็กเมอร์เซอร์ก็จำเป็นต้องใช้พลังพิเศษที่เขามีในการออกปราบปรามพวก monster ที่เกิดมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอะไรบางอย่างที่มันกระจายไปทั่วทั้งเมือง แต่เป้าหมายหลักจริงๆของตัวละครเรานะครับก็คือการตามหาความทรงจำที่หายไป ว่าก่อนที่เขาความจำเสื่อมอเล็กเมอร์เซอร์เป็นใคร และเพราะอะไรทำไมเขาถึงมีพลังแบบนี้ โดยตัวเกมก็จะมีการ set tone ให้อเล็กเมอร์เซอร์เป็นตัวละครในแนวสาย anti-hero ที่เขาก็สู้กับพวก monster แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องหนีจากการตามล่าขององค์กรอะไรบางอย่างด้วย และเมื่ออเล็กซ์ได้ทำการดูดกลืนความทรงจำนะครับจนสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆได้อเล็กซ์ก็จะค้นพบกับความจริงที่ว่าตัวเขาเองนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เชื้อไวรัสมันกระจายไปทั่วทั้งเมือง เนื่องจากการที่เขาก็ทำหลอดวัคซีนที่มันได้ทำการบรรจุไวรัสเอาไว้แตกในระหว่างที่เขาถูกตามล่า และในเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ไม่ได้เพียงแค่มอบความสามารถพิเศษให้กับอเล็กเมอร์เซอร์แต่มันก็ทำให้ผู้คนที่ได้รับเชื้อไปในบริเวณนั้น ถ้าเกิดไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น monster พวกเขาก็จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสภายในเกมภาคแรก มันจึงเป็นสิ่งที่อเล็กซ์รู้สึกว่าตัวเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็เพราะว่าเขาเป็นคนทำให้ไวรัสมันหลุดอะนะ อย่างไรก็ตามพอมาในภาค 2 ทางทีมงานก็ได้เปลี่ยนบทบาทของอเล็กซ์จากที่ในตอนแรกเป็น anti-hero พอมาในภาคนี้เขาก็ผันตัวมากลายเป็นวายร้ายแบบเต็มตัว คือหลังจากที่เขาได้สูญเสียความเชื่อในตัวของมนุษย์ไปเป็นที่เรียบร้อยอเล็กซ์จึงปิ๊งไอเดียในเมื่อพวกมนุษย์มันแย่ เขาก็จะทำการเปลี่ยนให้พวกมนุษย์กลายเป็นผู้ติดเชื้อแบบเดียวเขาซะเลย หลังจากที่ในภาคแรกการแพร่ระบาดของเชื้อมันเกิดขึ้นมาจากความไม่ตั้งใจ พอมาในภาค 2 พี่อเล็กซ์ของเราก็เล่นปล่อยเชื้อด้วยความต้องการของตัวเองเลย จนทำให้กลายเป็นการพลิกบทบาทของอเล็กซ์เมอร์เซอร์ให้มากลายเป็นวายร้ายของภาค 2 แบบเต็มตัว
He killed them, Father. Maya and Colette.
เรแวนจากเกม Star Wars Knights of the Old Republic เกม Star Wars ภาคนี้เขาก็จะให้เรารับบทบาทเป็นเจไดความจำเสื่อม ที่ก็จะต้องเข้าไปพัวพันกับแผนการร้ายของซิธผู้มีนามว่าดาร์คมาแลกโดยในตัวเกมมันก็จะมีระบบทางเลือกว่าเราจะทำดีหรือเลว ซึ่งจะส่งผลกับสถานะเจไดของเราว่าจะเป็นอัศวินคนดี หรือจะจมลงสู่ความมืดมิดของซิธกันแน่ แต่ประเด็นหลักๆที่ทำให้ตัวเอกของเราเขามาอยู่ภายในคลิปนี้ ก็คือการที่ภายในเรื่องมันจะมีการแง้มให้เราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของดาร์คมาแลกก่อนที่เขาจะมากลายเป็นซิธที่มีกองทัพขนาดนี้ ก่อนหน้านั้น เขาก็จะมีคู่หูซิธอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่าดาร์คเรแวนอดีตเจไดที่ถูกล่อลวงเข้าสู่ด้านมืดพร้อมกับมาแลก จากนั้นในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็ได้กลายเป็นหัวเรือในการนำทัพของตัวเอง เข้ามาเปิดฉากสงครามกับฝ่ายสาธารณรัฐและก็เจไดที่มันก็มีการลากยาวมาจนถึงในยุคปัจจุบันที่เป็นไทม์ไลน์ของตัวเกม ซึ่งคนที่เป็นดาร์คเรแวนอดีตคู่หูของดาร์คมาแลกก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ตัวเอกของเราที่ความจำเสื่อมนี่แหละครับ เพราะหลังจากที่เราได้พ่ายแพ้ให้กับทางฝั่งของเจไดเรแวนก็จะถูกพวกเจไดจับมาลบความทรงจำทำให้ตัวเราก็จำไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราเคยเป็นซิธมาก่อนและก็อย่างที่บอกตัวเกมมันมีระบบความดีความชั่ว เมื่อพวกเรารู้ว่าตัวเองเคยเป็นดาร์คเรแวนมาก่อน ตัวเกมมันก็จะมี choice ให้เราเลือกว่าเราจะกลับมาผันตัวกลายเป็นเจไดผู้ทรงเกียรติ หรือจะกลับเข้าสู่ด้านมืดดังเดิมอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าผู้เล่นจะเลือกอะไรนะ สุดท้ายแล้วปัญหาที่พวกเราต้องเจอกันภายในตอนนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงคราม รวมถึงการขยายอำนาจของดาร์คมาแลกปัญหาพวกนี้นะครับ มันก็ล้วนเกิดขึ้นมาจากฝีมือของเราในตอนที่กลายเป็นดาร์คเรแวนนั่นแหละ กองทัพที่มาแลกใช้ในการถล่มพวกเจไดในวันนี้ มันก็คือกองทัพที่ตัวเราในตอนที่เข้าสู่ด้านมืด เป็นคนที่ร่วมกันปลุกปั้นขึ้นมาก่อน เหตุผลที่สาธารณรัฐและก็พวกเจไดโดนเล่นในวันนี้ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดของตัวเรานี่แหละ ถึงเราจะจำไม่ได้ก็เถอะนะว่ามันเป็นความผิดของเรา
You're Darth Revan? This is big.
Do you remember anything about being the Dark Lord?
วานเดอร์จาก Shadow of the Colossus ความรักเป็นได้ทั้งสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่น่ากลัว มันสามารถทำให้คนหนึ่งมีแรงฮึดที่จะสู้ต่อ และสามารถทำให้คนหนึ่งหน้ามืดตามัวจนเผลอทำอะไรที่มันไม่สมควรได้เหมือนกัน อย่างในกรณีของ Shadow of the Colossus ที่ตัวเอกของเรื่องอย่างวานเดอร์ก็มีความต้องการที่จะคืนชีพให้กับคนรักของตน เขาจึงได้ไปขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์และรุกล้ำเข้าไปยังดินแดนต้องห้าม เพื่อไปทำสัญญากับเทพองค์หนึ่งว่าหากเขาสามารถทำการสังหารยักษ์ทั้ง 16 ตัวลงได้ เทพองค์นี้ก็จะทำการฟื้นคืนชีพคนรักของวันเดอร์ให้เป็นการตอบแทน ทว่าปัญหามันก็คือไอ้เจ้าเทพตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่คนดี เผลอๆมันจะเป็นตัวตนแห่งความชั่วร้ายที่หลอกใช้ให้เราไปทำลายพวกยักษ์ที่เปรียบเสมือนกับผู้พิทักษ์ของโลกที่คอยผนึกความชั่วร้ายของมันเอาไว้ไม่ให้คืนชีพซะมากกว่าทำให้ถึงแรงผลักดันของวันเดอร์มันจะคือความรักที่ดูเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่การที่เขาไปฆ่ายักษ์ทั้ง 16 ตน มันก็กลับเป็นการช่วยให้จอมมารผู้ชั่วร้ายที่ถูกผนึกเอาไว้ได้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ของวานเดอร์มันจะคล้ายๆกับในกรณีของเคโทส เพียงแค่เปลี่ยนจากความแค้นกลายเป็นความรัก ก็คือต่อให้เขาจะต้องทำสัญญากับปีศาจ มันก็คือราคาที่เขาสามารถจ่ายได้อย่างไม่ลังเล เพื่อให้เขามีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตกับคนรักของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เลย หากว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ เช่นเดิมครับตัวละครส่วนใหญ่ที่ผมนำมาแชร์กันภายในคลิปนี้ ผมจะเป็นการ based on มาจากเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ จริงๆแล้วในวงการเกมมันก็ยังคงมีตัวเอกที่แท้จริงแล้วก็คือวายร้ายซะเองอยู่อีกมากมาย ดังนั้นทุกคนก็ลองมาแชร์กันหน่อยดีกว่า ว่าตัวเอกที่เป็นวายร้ายในดวงใจของทุกคนจะมีใครกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะ ผมรออ่านอยู่ส่วนสำหรับวันนี้ผม VERSE CODE ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Ciao.